อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยนะครับ มาพบกันในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสี่ ตรงกับวันจันทร์วันหยุดชดเชยนะครับ ในวันนี้ก็เหมือนเดิม ถ้าใครอยู่ที่บ้านนะฮะก็รับชมคลิปแอดแล้วก็ทำการบ้านพร้อมลุยต่อนะครับ ในคลิปนี้จะมีข้อมูลจากเลขวิ่ง ปั่นจักรยาน แอดคนโคราช รักไก่ชนนะครับ ชุดโต๊ด@นภัส แจ่มจรัสศรี ออโต้ โปรแกรมเสี่ยงโชค แล้วก็จะมีข้อมูลจากชุดจับคู่ สอง ตัวบน แอดสตางค์ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่ผมจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยเนาะอ่าก็เรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มจากข้อมูลของชุด สอง ตัวล่างแอดมารีนะฮะแบบ หก ชุดเนาะในงวดนี้ให้มาที่เลขวิ่งหรือว่าเลขเด่นล่าง หนึ่ง และ หก นะฮะเด่น หนึ่ง จะมี หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เด่นสองจะมีอ่าเด่นหกจะมี สอง หก นะครับ สี่ หก และ แปด หก นั่นเองนะครับเอาละใครที่ติดตามของแอดมาดีเนาะก็มารับเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้างวดที่ผ่านมาเจ้านี้แอดก็ไม่แน่ใจว่าให้เข้าจริงหรือไม่เนาะในงวดนี้ถ้าใครชอบก็ตามได้นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดมาลีนะครับ ไปต่อเลยนะครับผมกับข้อมูลของเลขดับล่างตัวเดียวคุณมูก้านทูบเนาะก็มีบางท่านที่คอมเมนต์ขอเข้ามากันก็จะมาลงให้ซึ่งในงวดที่ผ่านมาให้มาที่เลขดับล่างจะเป็นสองล่างออกเจ็ดศูนย์นะครับผมก็ถือว่าให้ผ่านเนาะมาในงวดใหม่นี้หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่จะมีเลขดับล่างเจ็ดตัวเดียวในงวดนี้ใครที่ถามหากันเนาะเลขดับล่างตัวเดียวคุณมูการทูบมารับเอาไว้ลดต้นทุนในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากคุณมูการทูบนะครับ ไปต่อที่ข้อมูลของเด่นสิบหน่วยล่างสูตรใหม่ แอดหนูน้ำนะครับก็ คำนวณงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับให้มาที่เลขเด่นหรือว่าสิบหน่วยล่างเก้าตัวเดียวนะครับเอาละใครที่ชอบเนาะเก้าในงวดนี้ล่างมารับเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจาก เด่นหน่วยล่างเด่นหลักสิบหน่วยล่างแอดหนูน้ำด้วยนะครับไปต่อเลยนะกับข้อมูลของสูตรใหม่พี่ควายนำโชคหรือว่า อ่าลูกพ่อวิษณุกรรมนั่นเองนะครับเป็นเจ้าเดียวกันเนาะในงวดใหม่นี้นะครับจะเป็นสูตรใหม่มีสี่ชุดนะครับหก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก สอง และเจ็ด สองนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มารับเอาไว้ ลุ้นกันต่อในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจาก พี่ควายนำโชคนะครับเป็นสูตรใหม่เนาะใช้งวดนี้ลงสนามเป็นงวดแรกนะครับ ไปต่อเลยนะครับผมกับแนวทางของเลขเด่นสิบหน่วยล่างทองหยอดนะครับซึ่งเจ้านี้ก็ไม่เข้ามาสองงวดติดๆแล้วนะครับในงวดนี้จะให้เข้าไหมต้องลุ้นกันนะครับในงวดใหม่นี้หนึ่งสิงหาคมให้มาที่เลขเด่นสิบล่างจะมีแปด หนึ่งและสี่หลักหน่วยล่างให้มาที่ห้า เจ็ดและเก้านะครับเอาละใครที่ติดตามของเลขเด่นสิบหน่วยล่างทองหยอดนะครับผมก็มารับเอาไว้ตามต่อนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสิบหน่วยล่างทองหยอดนะครับ ไปต่อเลยนะครับผมกับข้อมูลของเลขชุดจับคู่สิบหน่วยบนแอดสตางค์นะครับซึ่งเจ้านี้ก็ ในงวดที่ผ่านมาเนาะเข้าสองห้าชุดจับคู่ เป็นชุดสองตัวบนตรงๆเลยนะครับเอาละมาในงวดใหม่นี้หนึ่งสิงหาคมจะมีชุดจับคู่สิบหน่วยบนทั้งหมดนะครับสิบหกชุดด้วยกันเนาะ มีตั้งแต่หนึ่งหกจนถึงนะครับเจ็ดหนึ่งเลยนะครับเอาละใครที่ชอบเนาะก็มารับเอาไว้ตามต่อลุ้นกันในงวดหน้าต่อไปนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขชุดจับคู่สิบหน่วยบนแอดสตางค์นะครับก็เหลือเวลาอีกหกวันเท่านั้นสลากก็จะทำการออกรางวัลแล้วนะครับ ไปต่อเลยนะครับผมกับแนวทางของเลขเด่นล่างเงินไหลมานะฮะก็ชุดนี้ก็ปรับสูตรใหม่เนาะใช้งวดนี้ลงสนามเป็นงวดแรกนะครับให้มาที่เลขเด่นล่างศูนย์และห้านะครับ อ่าซึ่งในงวดนี้แอดก็ชอบห้าเนาะห้าจะมาหรือไม่ก็ต้องลุ้นกันนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสูตรมาใหม่นะครับเด่นล่างเงินไหลมาด้วยนะครับ ไปต่อเลยนะครับผมกับแนวทางของเจ้านี้แอดก็ไม่ทราบชื่อเนาะแต่ว่าก็มีบางท่านที่คอมเมนต์ขอเข้ามากันนะครับก็จะมาลงให้ตามคำของวดล่าสุดนี้ที่ผ่านมาก็ถือว่าให้หลุดนะครับมาในงวดใหม่จะมีเลขเด่นบนล่างที่มือเนาะมีศูนย์และมีห้านะครับใครที่ขอเข้ามากันก็มารับเอาไว้ ตามต่อลุ้นกันในงวดต่อไปนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ท่านนี้หวยลายมือนะครับ ไปต่อนะครับผมกับแนวทางของชุดสรุปสองตัวบนนะครับวิ่งหาความสำเร็จหรือว่าอาจารย์กิตนะครับอ่าก็จะตัดได้ทั้งหมดได้เหลือสองชุดไปกับบนนะครับสองหนึ่งหนึ่งสองและห้าหกหกห้านะครับก็ชุดนี้เป็นชุดตัดจากชุดเต็มเนาะนะครับใครที่ชอบก็มารับเอาไว้ตามต่อลุ้นกันในงวดต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากชุดสรุปสองตัวบนอาจารย์วิ่งหาความสำเร็จนะครับ ไปต่อเลยนะครับผมกับแนวทางของออโต้โปรแกรมเสี่ยงโชคซึ่งสำนักนี้งวดที่ผ่านมาเข้าทางบนเข้าทางล่างเลยนะครับเข้าศูนย์เจ็ดเป็นตัวกลับและให้เข้าห้าสองเป็นตัวกลับของสองตัวบนล่างเลยนะครับเอาละแล้วก็นอกจากนี้เนาะเข้าชุดเน้นนะครับเข้าชุดเน้นห้าสองและเจ็ดศูนย์นะครับมาในงวดใหม่นี้หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่นะครับก็จะมีชุด จับคู่สรุปผลวิเคราะห์ได้ทั้งหมดสิบสี่ชุดด้วยกันนะครับตั้งแต่ศูนย์สามจนถึงเก้าแปดนะครับผมให้มาตามนี้ส่วนชุดเน้นจะมีทั้งหมดนะครับ เจ็ดตัวเนาะมีศูนย์สาม ศูนย์หก สองสาม สามสอง สี่แปด แปดห้าและเก้าหกนะครับอ่าใครที่ติดตามของออโต้โปรแกรมเสี่ยงโชคก็มารับเอาไว้ ตามต่อลุ้นกันในงวดต่อไปนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากออโต้โปรแกรมเสี่ยงโชคนะครับ ไปต่อเลยนะครับผมกับแนวทางของชุดโต๊ดท้ายรางวัลที่หนึ่งแอดนภัสแจ่มจรัสศรีนะหลายคนก็อาจจะตั้งหน้าตั้งตารอของเจ้านี้เนาะอ่าก็จะมาจัดให้ตามคำขอซึ่งเจ้านี้นะครับจากสถิติให้เข้ามาแล้วสามงวดติดๆนะครับก็ให้เข้ามาตั้งแต่งวดของวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกสี่นะในงวดนั้นเข้าหกหนึ่งแปดเป็นชุดสามตัวโต๊ดบนนะครับแล้วก็มาต่อที่ งวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะในงวดนั้น ก็ให้เข้าห้าหนึ่งเจ็ดนะครับสามตัวบนตรงๆเลยนะครับและก็มาในงวดล่าสุดนี้นะฮะให้เข้าห้าสองเจ็ดนะครับเป็นชุดสามตัวโต๊ดบนเช่นกันนะครับบนออกมาที่เจ็ดสองห้านะฮะมาในงวดใหม่นี้หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่ใครที่ถามหากันจะมีทั้งหมดเจ็ดสิบสองชุดด้วยกันเนาะตั้งแต่หนึ่งศูนย์ห้าจนถึงแปดเจ็ดเก้านะครับผมให้มาตามนี้เลยสมาชิกก็อย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้นะครับ ถ้าใครว่าเยอะเกินไปเนาะก็หาเลขดับนะครับมาลองตัดกันดูเพื่อจะน้อยชุดลงนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดนภัส แจ่มจรัสศรีด้วยนะครับ ไปต่อเลยนะครับผมกับแนวทางของเลขวิ่งบนล่างรูปปั่นจักรยานแอดคนโคราชรักไก่ชนนะครับซึ่งเจ้านี้ก็หลายงวดเลยก็ให้เข้าต่อเนื่องนะครับก็ใครที่ตามเจ้านี้อยู่ก็คงจะรู้ดีเนาะว่าให้เข้ามาแล้วหลายงวดติดๆงวดล่าสุดนี้นะครับผมให้เข้าศูนย์เป็น อ่า หลักหน่วยของสองตัวล่างล่างออกเจ็ดศูนย์นะครับและก็มาในงวดใหม่นี้หนึ่งสิงหาคมใครที่ถามหากันนะครับให้มาที่เลขวิ่งบนล่างสองและสามนะครับอ่าสอง และสามจะมาบนหรือมาล่างหรือว่าจะมาทางบนมาทางล่างนะครับก็ต้องลุ้นกันต่อไปเนาะขอขอบคุณข้อมูลจาก เลขวิ่งบนล่างรูปปั่นจักรยานแอดคนโคราชรักไก่ชนด้วยนะครับ